โอ้โหทัน ดูสิมีไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเลยอะ เฮ้ยแล้วมันมีไข่ด้วยอะเฮ้ยไซเรนเฮดมาอีก อย่าบอกนะว่ามันจะมาเอาไข่ไดโนเสาร์อะ กันยิง เฮ้ยใครยิงเราเฮ้ยนู่นไซเรนเฮดหัวปืนเร็วหนีเข้าบ้านเร็วเฮ้ยสงสารไดโนเสาร์เลยอะ โอ้โหทัน ดูสิมีไดโนเสาร์ตัวเบ้อเร่อเลยอะ เฮ้ยแล้วมันมีไข่ด้วยอะ โอ้ยมีไข่ด้วยอะอุ้ยตื่นเต้นโอ้ย เอ้าแล้วตุ๊กแกมันมาทำไมนะเฮ้ยไซเรนเฮดมาอีก อย่าบอกนะว่ามันจะมาเอาไข่ไดโนเสาร์อะ หุยแต่แม่ว่านะไดโนเสาร์อ่ะมันไม่ยอมให้มันเอาไข่ไปแน่ๆเลยมันหวงไข่ของมัน
ใช่แม่
เราไปจัดการเจ้าไซเรนเฮดให้กับไดโนเสาร์กันเถอะ โอเคไหม
โอเค
พร้อมไหม
พร้อม
โอ้โหปืนพร้อมมากไปไปกันเลย นั่นแหละจัดการยิง เย้สำเร็จเฮ้ยเฮ้ยใครยิงเราเฮ้ยนู่นไซเรนเฮดหัวปืนเร็วหนีเข้าบ้านเร็วเฮ้ยมันไล่ยิงเราเฮ้ย โอ้ทันไซเรนเฮดหัวปืนมันไล่ยิงไดโนเสาร์ด้วยอ่ะเฮ้ยสงสารไดโนเสาร์เลยอ่ะ โอ้โหทันไหมว่าต้องให้โกโกวามาช่วยแล้วแหละเรียกโกโกวาเร็วโกโกวา โกโกวาช่วยด้วย อุ้ยนู่นไงโกโกวามาแล้วเย้ bye bye นะเจ้าไดโนเสาร์ขอให้เจ้ากับไข่ของเจ้าปลอดภัยนะ โอเค ฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกสนุกต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย